เชิญอาจารย์ร่วมร้องเพลงชาติด้วยนะครับ
พี่น้องยืนขึ้นเลยนะครับแล้วก็เชิญแกนนำกปปสนะครับแล้วก็เชิญแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมร้องเพลงชาติบนเวทีคุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะครับ คุณนฤทธิ์ ขำนุรักษ์ครับ คุณชำนิศักดิเศษ คุณสุทินวรรณบวร อาจารย์อมฤตชูสุวรรณคณบดีจิตรกรรมจากศิลปากร
ดร.สรรเสริญสมาลาภา
เอกนัทพร้อมพันธ์ ออนอนงการจนะจูศักดิ์สวไพบูลย์นิติทวันเจือราชสี พจมาศแก้วผลึก และรุ่น3นะครับรังสีมารอดรัศมี ตามมาด้วยนาตยา เบญจสิริวัลถาวรเสนเนียม ชัยวุฒิผ่องแผ้ว นะครับ ทยาทีพสุวรรณ
แล้วก็นะครับคนที่จะมาร้องเพลงชาติ
น้องแนนนะครับ
แล้วก็มาร้องเพลงชาตินะครับ รังร็อกเคสตรา
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอยากเป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมิชัยชโย
ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่
คุณอภิสิทธิ์จะเพิ่งไปฮะมานี่ก่อน มานี่ก่อนพี่น้องนั่งลงก่อนฮะ วันนี้ มีข่าวว่ายิ่งลักษณ์ ไปให้ข้อมูลกับเลขา UN ในบันคีมูน ว่า คุณอภิสิทธิ์เนี่ย ร่วมร่างกฎหมายนิรโทษ อยู่ด้วย แล้วก็มีชื่อผมด้วย ขออาจารย์อภิสิทธิ์ ช่วยอธิบายในฐานะพาดพิงส่วนตัวไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์เป็นการให้ข้อมูลกับพี่น้องนะครับเชิญนะฮะ
พี่น้องที่ เคารพทุกท่านครับสวัสดีครับ ผม วันนี้ตั้งใจมา สังเกตการเป็นกำลังใจ ให้กับพี่น้องที่ใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ ไม่ทราบว่าอาจารย์แก้วสรรจะมาจับเป็นตัวประกันอยู่บนนี้ แต่เมื่อถูกถาม แล้วนายกยิ่งลักษณ์ ไปบอกกับเลขาธิการสหประชาชาติไว้หลายเรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องเท็จ และพาดพิงมาถึงผมพาดพิงมาถึงอาจารย์แก้วสรรผมคิดว่าผมมีสิทธิ์จะฟ้องพี่น้องประชาชนว่านายกคนนี้โกหกอย่างไรและวันนี้โกหกระดับโลก นายก ไปโกหกยิ่งลักษณ์ไปโกหก เพราะเลขาสหประชาชาติโทรศัพท์มาหาผม ถามว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ที่มีการประท้วงเพราะอะไร ผมก็บอกกับเลขาสหประชาชาติว่าการชุมนุมการประท้วงเกิดจากกฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิดให้กับทักษิณ ยิ่งลักษณ์เลยไปบอก เลขาสหประชาชาติแก้ตัวหลายเรื่อง หนึ่ง ยิ่งลักษณ์ไปบอกบันคีมูลว่า ปัญหาความขัดแย้งขณะนี้ เพราะองค์กรอิสระ ศาลรัฐธรรมนูญปปช.กกต.เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง สร้างปัญหาให้กับบ้านเมือง ผมเลยต้องเขียนจดหมายไปหาบันคีมูลเพิ่งเขียนเมื่อสักครู่เนี่ยแหละครับ บอกองค์กรอิสระเขาไม่ได้มาขัดแย้งกับใครเขาทำหน้าที่ของเขาในการปราบคนชั่ว ยิ่งลักษณ์ ไปเล่าให้เลขาสหประชาชาติต่อว่ากฎหมายนิรโทษกรรมเป็นเรื่องการปรองดอง แล้วใช้คำว่า แม้แต่ผมกับอาจารย์แก้วสรรก็ไปร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วย พี่น้องครับ คนเขารู้กันทั้งประเทศ ว่าผมกับอาจารย์แก้วสรร ค้านกฎหมายฉบับนี้มาตั้งแต่ต้น แต่ที่เข้าไปนะ่ะ เพราะไปเป็นกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎร พยายามจะแก้กฎหมายฉบับนี้ให้เป็นกฎหมายที่มีหลักการที่ถูกต้อง แต่สู้เสียงข้างมากของยิ่งลักษณ์ไม่ได้ ไม่มีเหตุผลไปอ้างว่าผมกับอาจารย์แก้วสรรร่างกฎหมายฉบับนี้เพราะคุณชอบอ้างอย่างนี้ไงล่ะไม่มีใครก็คบกับคุณแล้ว นี่ถ้าพวกผมสมัครรับเลือกตั้งไปมันก็ไปอ้างอีก เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาถามผมแล้วทำไมไม่ลงเลือกตั้งเพราะคุณมีนิสัยมีสันดานอย่างนี้ นี่อาจารย์ถามเรื่องเดียวใช่ไหม ผมเล่าต่อนะ
เอาทั้งฉบับฮะอาจารย์
ผมเล่าต่อว่ายิ่งลักษณ์บอกบันคีมูลต่อไปอีกว่ากฎหมายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับทักษิณไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการคืนทรัพย์สินเป็นกฎหมายการเงินแต่ประการใด แต่เป็นความพยายามที่จะปรองดองแล้วก็จะเริ่มชดเชยเยียวยาให้กับเหยื่อของความรุนแรงการชุมนุมเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้น ผมก็เลยต้องอธิบายเขียนจดหมายไปบอกเขา ว่าโกหกทั้งสิ้น
ท่าน
พรรคของยิ่งลักษณ์ไปแก้กฎหมาย เขียนชัดเจน ว่าเหยื่อความรุนแรงทั้งหลายจากเหตุการณ์ทางการเมืองไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเพิ่มเติมกลุ่มเดียวที่มีสิทธิ์คือพวกทุจริตคอร์รัปชันก็คือทักษิณนั่นแหละ ที่มหัศจรรย์ไปกว่านั้นพี่น้อง ยิ่งลักษณ์อุตส่าห์ไปอธิบายว่าทำไมต้องผ่านกฎหมายตอนตีสี่ ยิ่งลักษณ์บอกว่า ไม่ได้ตั้งใจให้ผ่านตอนตีสี่แต่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ยอมอยู่ร่วมพิจารณาต่อกฎหมายเลยผ่านตอนตีสี่
บ้า ท่านนายกฮะ อาจารย์อภิสิทธิ์ ลองเช็คคำชาวบ้านนะฮะอย่าพูดว่ายิ่งลักษณ์โกหกอาจารย์พูดที่ว่ายิ่งลักษณ์ตอแหล
ผมกับอาจารย์แก้วสรรนิสัยไม่เหมือนกัน ผมเลยต้องบอกเลขาสหประชาชาติว่าที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ยอมพิจารณาต่อก็เพราะจะไม่ให้มันผ่านตอนตีสี่บอกต้องให้โอกาสพวกเราได้อภิปรายอย่างเต็มที่ประชาชนมีสิทธิ์ในการติดตาม อยู่ดีๆมาอ้างว่าที่ผ่านตอนตีสี่เป็นเพราะพรรคประชาธิปัตย์อีก แล้วยิ่งลักษณ์ก็บอกต่อว่าส่วนที่มีการพูดถึงเรื่องการเลื่อนการเลือกตั้ง ยิ่งลักษณ์บอกว่ารัฐบาลไม่มีอำนาจหรือมีอำนาจจำกัด ต้องให้เป็นเรื่องของกกต.ผมก็เลยเขียนไปถึงบันคีมูลบอกกกต.น่ะเขาเสนอไปหลายครั้งแล้วให้เลื่อนการเลือกตั้งแต่ยิ่งลักษณ์ไม่ยอมเลื่อน นอกจากไม่ยอมเลื่อนแล้วบรรดาขี้ข้าทั้งหลายยังไปขู่ว่าจะดำเนินคดีกับกกต.อีก ผมเลยต้องมาเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังครับไม่มีคิวจะขึ้นมา แต่ว่า อาจารย์แก้วสรรบอกให้ผมใช้ภาษาชาวบ้าน ผมให้พี่น้องตัดสินใจเอาเอง ว่าที่ยิ่งลักษณ์เล่าบัญชีมูลทั้งหมดน่ะ มันมีสองอย่างเท่านั้นน่ะ ไม่งองูก็ตอเต่าไปคิดกันเอาเองครับขอบคุณครับ
โอเคฮะขอบคุณอาจารย์อภิสิทธิ์ฮะ
เอาละครับ